ทุกคน กลับบ้านแล้วเหนื่อยขนาดนี้ ตอนคนไทยนั่ง ทำเห็ดสะอาด
นั่งทำความสะอาดเห็ด
เหนื่อยกันเหนื่อย
เหนื่อยก็เหนื่อยใช่ยังมาทำความสะอาดเห็ดอีก
เห็ดเยอะขนาดนี้ทุกคนนี่นุ่งทุ่ง กับนี่ตะกร้าโอ้โห
เมื่อไหร่เป็นเสร็จกี่โมงเป็นเสร็จเนี่ย
มารู้กี่ชั่วโมงเป็นเสร็จ
นานเลยนะเนี่ย ดอกนี้ไม่ต้องผ่าเอาแกงเป็นดอกเป็นดอกไปเลย ดอกไม่ใหญ่
<laughs> คนไทย
เอาเหนื่อยเด้ขี้ค้านเด้เหนื่อยเด้เนี่ย เอาที่แมลงออกนิดเดียวเนี่ยก็ได้แล้วเนี่ย
โอ้โหหนึ่งชั่วโมงคนไทยก็มาเป็นเป็นเสร็จ
ไม่เสร็จง่ายหรอกนี่เอาแมลงตรงนี้ออก
หนึ่งชั่วโมงกว่าคนไทย ฝรั่งไปนอนเร็ว
โอ้โห
เหนื่อย
คนไทยก็เหนื่อย
เดินห้าชั่วโมงที่บาร์
เดินห้าชั่วโมงเนาะ
Yeah. เหนื่อยกันเหนื่อย
เหนื่อยกันเหนื่อย <laughs> เอ๊ะสิดา แล้วเมียไม่เหนื่อยไง
เมียเหนื่อยดับเบิล
อย่าเมียก็ถึงบ้านต้องทำความสะอาดอีก
แต่เมีย
ทำความ
นอนหลับที่รถ
โอ้นอนหลับที่รถยังไม่ถึงสิบนาทีเลย โอ้ เห็ดไอ้ ผึ้งเกาลัดแต่ดอกงามไหมจ๊ะ ได้หลายหลายจะรอบนี้นะ เป็นนางเห็ดไปเถอะ ไอ้ความสะอาดไปกับพาเบิ้งน้ำจ้ะพาไปเรียบร้อยเลยเราไปล้าง ล้างเราแว้นที่ไอ้เห็ด เล็ดน้ำเราแว้นก็สิ แซ่ฟิตเลยจ้ะ
ทำสะอาดอ่ะทำทำเข่ง
ใช่ ถูกต้องนะครับ
ให้เขาเป็นแห้งก่อนนะ
ใช่ล้างก่อนล้างให้น้ำสะเด็ดน้ำก่อน เราค่อย เอามาแพ็คใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องฟิตไว้ ทำไมบางทีขาก็ไม่สวยแต่หัวสวยเงี้ย
<laughs> ตัดเครื่องจักร โอ้โหคนไทยแบบนี้แบบนี้ใช้เวลาพรุ่งนี้ต้องเช้ามันเป็นเสร็จแล้ว
ก็ไม่เสร็จง่ายก็บอกอยู่เนี่ย เราต้องทำความสะอาดเราต้องเช็คด้วยสิเห็ดมีแมลงมะเร็งไหมแต่ดอกเล็กนี่ไม่ต้องเลยเอาทั้งดอกเลย ทำไมทำไมเป็นทำไมเมียถึงบอกว่าเอาดอกน้อยๆรู้หรือยัง ดอกน้อยๆเราไม่ต้องผ่าครึ่งไง แกงทั้งดอกหนึ่งเลยน้อยๆมามันแซ่บเด้
เซฟเซฟสิ
เออถ้าเอาดอกใหญ่ๆมาเราก็ผ่าครึ่งเงี้ยเราก็มานั่งทำความสะอาดแล้วเมื่อไหร่เสร็จอ่ะ ไม่ไรสิ โอ้เป็นแมงแมงแมง
ทิ้งทิ้งทิ้ง
แมง
อันไหนเป็นเสียทิ้ง
เป็นแมงกับมีจ้ะ
มีเยอะ
เพราะว่าเขาเก็บได้ปลาเขาก็ไม่เลือกนะ ก็ตัดตัดตัดดอกหน่อยๆตะปูตะปีก็ตัดมาเลย
<laughs> โอ้ฝรั่งมาไม่ไหว
เราไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวก็ไปนอนพักไป
เนี่ย
เดี๋ยวคนไทยนั่งทำเองคนเดียว
โอ้สงสารคนไทย
ไม่เป็นไรหรอก
นี่นี่นี่
ไม่เป็นไรหรอกคนไทยสู้ๆ
นี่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 เยอะขนาดนี้ไหม
เยอะขนาดนี้
คนไทยคนไทย
ตอนเก็บก็สนุกเนาะ
คนเก็บจนสนุกเออแต่ทำสะอาดทำไข่
<laughs> ตอนทำตอนทำความสะอาดนี่นั่งร้องไห้นะมั้งเนี่ย
<laughs>
หัวเราะหัวเราะไม่ช่วยอะสิ
เป็นแบบนี้
เพราะฝรั่งไม่ช่วยเนาะ
โอ้ฝรั่งมาเรื่อง
เอ้าเอ้าเอ้า
เอ้า
<laughs> หลุดหมดเลย
เอาหัวเดียว
ขาเขาเอาสินี่สวยขนาดนี้ ไม่เอาได้ไง เก็บมาแล้วก็เอาหมดเลย ตัดอันเดียวที่เป็นแมงแมงออก ที่สวยเราก็เอา
เอา
เอาสิ หิ้วมาจากป่าเหนื่อยเนาะ มีแต่ดอกตะปุติปิ เฮ็ดเพิงหวานก็บ่ค่อยมีดอกจ้ะ
Steinpilz mit Kenny.
เนาะ
สามสี่ดอก
มีแต่เห็ดเผิงเกาลัด มีแต่มะโล้น
Malone มีเยอะพี่นี่
ใช่ โล้นก็ดอกใหญ่ๆในบางทีก็ นี่เห็ดผึ้งหวาน
Henk bewahren, jawohl. อันนี้กันทำเอ็กซ์ตร้า jawohl คนไทย
หลายดอกอยู่เด้เห็นว่าก็ได้
Ja. คนไทยหยุดมาได้เวลาก็เก็บ
โอ้ no
เน่าทันทิ้ง เก็บอะไรเอาข้างเดียว
นี่ตัดแค่นี้ก็ได้แล้ว ตัดลงสิเราแวนก็เอาไปล้าง ล้างแล้วก็ให้เพื่อนสะเด็ดน้ำ สะเด็ดน้ำเราแวนก็จะแพ็ค ใส่ตู้เย็น มันไม่มีเครื่องอบแห้ง ถ้าแวนมีเครื่องอบแห้งแล้วจะแวนที่อบแห้งแล้วก็ เอาไปให้ทางเมืองไทยก็เจ้ากินกัน บ้านเฮาแกงเห็ดเนาะ แซ่บอยู่แล้ว
ผู้ยามาทำสามสิบดอกเมีย
โอ้อีกเยอะเลยยังไม่ครึ่งตะกร้าเลย โอ้อันนี้แมงก็มา
แม่นทิ้ง
แมงเยอะเลย
อย่าทำไมคุณทำสะอาด ทำสะอาดเร็วๆทำทิ้งที่ที่เป็นเมน
ที่เป็นแมงเนาะ อันนี้สวย ตอนเก็บก็สนุกแหละ แต่ตอนทำความสะอาดร้องไห้เลยเหรอ
<laughs>
หัวเราะหัวเราะ
บักซิดา บักซิดาเฮ็ดนาน เดินเดินหน่วยที่ปะกลับมาเป็นหน่วยตับ
มาเหนื่อยทำความสะอาดเห็ดอีกเนาะ ก็ตรงนั้นแหละมีใครทำให้ก็ทำเอง เก็บมากินก็ต้องทำเองทำเอง
ทำเอง
ใช่
อันใหญ่ให้เพื่อนคงได้
เออ แตกหัวหลุดอีกมา มือจับไม่ถนัดแล้วตัดมือทิ้งอะ ตัดมือทิ้ง
อืม
ตัดมือทิ้งอะ
บอก
<laughs> จับไม่ได้
อันอันใหญ่คนได้ทำให้เพื่อนคนได้ คนออกตะปิดตะปูของคุณ
จะเสร็จง่ายไหมเนี่ย
<laughs> สองชั่วโมงยังไม่เสร็จ
รู้หรือยังทำไมชอบดอกเล็กๆเนี่ย ไม่ต้องมานั่ง ตัด
เพื่อนบ้านได้ สองตะกร้ากับสองถุงเต็ม
เพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านไปเพื่อนไปน้ำเนาะพ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่เพื่อนไปน้ำเนาะ เขาได้สองกับตา แล้วก็ใส่ถุงสี่อีกสองถุงสามถุงคุณนะ
เขาเพลงเสียงดังวันนี้ไม่ไม่เป็นเสร็จครับพูดทำสะอาด
อืมเขาชอบ เขาชอบอยู่แล้วเพิ่นจะไปดองเกลือจ้ะ เพิ่นจะเอามาให้เพื่อนเกาลัดไปดองเกลือ เอาไว้กินคริสต์มาสเพิ่นว่า
หนาวอ่ะ
ไม่ใช่เป็นนี่เนี่ยเป็นแมงเนี่ยเห็นไหม
ทิ้ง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 มีเยอะๆย่าแมง
เห็นไหมนู่นนะแมง แมงเราก็ไม่อยากกินอะเนาะ
ไม่เอาอะไรเป็นเสียทิ้งมีเยอะๆอะไรเป็นขี้เหนียว
ไม่ขี้เหนียวเราก็เก็บเข้ามาแล้ว อันนี้ก็ไปทิ้งไว้ที่กาเต็นเอาไปทิ้งไว้ที่สวนเรา
เดี๋ยวตอนชุกจีเขาขึ้นนะที่นู่นนะ
นังปีหน้าเขาขึ้นที่สวนเราแล้วก็เก็บที่สวนเราเลยไม่ต้องไปป่าแล้ว
<laughs>
<laughs> อ่ะไม่ดีเหรอ
ดีแล้ว good idea
เออ เก็บที่สวนเราเนี่ยไม่ต้องไปป่าแล้ว
ทิ้งที่เอก
ทิ้งที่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 มุม เก็บไว้
ทิ้ง
ป้าดเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย ถามหน่อย
ผมพูดคุณสองสามชั่วโมงยังไม่เสร็จ
โอ้ my god ไม่ไหวเด้เนี่ยเหนื่อยเด้
แต่พักก่อนนอนก่อนแล้วกลับมาทำอีก
โอ้ใครจะทำหลายรอบ ก็ทำ
เมีย
ทำให้เสร็จหนึ่งครั้งให้เรียบร้อยไปเลยให้หยุดไม่ต้องทำหลายรอบ
มาลืมทำสะอาดด้วยพักพักด้วยโอ้ใช้เวลา
มีงานทำเยอะแยะเลยนะเนี่ย นี่มันแมง เวลาเจอเห็ดก็โอ้กระโดดใส่เห็ด
แมนแมนแมนทิ้ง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 แมนแมนอ่า
แมง
แมงก็ก็ก็เสียแล้วทิ้ง
พาดูก่อนสิยังได้อยู่น่ะโอ้ย หิ้วมาตั้งไกลจากป่ามาบ้านจะให้มาทิ้ง ไม่เสียไม่เสียดายเหรอ
ฮัลโหล กินเยอะขนาดนี้ก็มีเยอะๆตะกร้า
ไม่เป็นไร ไม่อยากทิ้ง โอ้ย
ตะปิตะปูก็มี
ใช่ ขาน่ะแมง ขาน่ะเป็นแมลงเยอะนะเป็นแมงเยอะขาน่ะ
แต่หัวมันโอเควะนะ
อืม หัวดอกสวยๆทั้งนั้นน่ะ
หน่วยกันหน่วย
โอ้ยตายแล้ว จับตั้งนานเลยไม่ครึ่งเลยเหรอ ฮะ
หืม
ทำแต่เต็มกะละมังแล้วยังไม่ครึ่งตะกร้าเลย
<laughs>
โอ้กระโดดกระเดียด อันนี้เป็นแดงๆเป็นแก่ๆเหรอ รังผึ้งนะ
เป็นเก๋ๆทิ้ง
ก็นี่ไงเอาออกอยู่ เอาแต่รังผึ้งออก เห็นดอกแล้วก็เอา สิละจ้ะ เก็บมาแล้วก็มาเฮ็ดความสะอาด
ทำแห้งไหม
ทำแห้งแล้วต้องใช้เตาอบแบบไหน
นี่ใส่หนังสือพิมพ์จะให้ก็เป็นแห้ง
โอ้ยไม่เอาแบบนั้น เคยทำแล้วมันไม่แห้งดีๆมันขึ้นเชื้อรา ก็ต้องทิ้งอีกไม่เอา ทำแข็งเนี่ยดีแล้ว มันไม่กระปุด
เออทุกคนฝรั่งไปนอนก่อน ไม่ไหวแล้ว
แหม
ให้คนไทยทำรังคนเดียว
หนี หนีเมียเมียไปนอน
มีพักด้วยโอเคเป็นหน่วย